อ่ะสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้า struthiomimus ก็เปิดแล้วนะครับ พี่ก็ลงมาล่าสักพักแล้ว ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ สิบแปด นะครับ ด้วยคะแนน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน ห่างอันดับหนึ่งถือว่าไม่มากนะ สองรอบก็น่าจะแซงขึ้นอันดับหนึ่งได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็ได้เป็น ดี เอ็น เอ ม่วง สองพันห้าร้อย นะครับ อย่างที่สองเงินเขียว ห้าร้อย อย่างที่สามอาหาร และสุดท้ายก็ได้การ์ดเจ้า struthiomimus ตัว Legendary ระดับสอง กินพืชมาหนึ่งใบนะครับ และท้ายเกมก็จะมีการปลดล็อกด้วยนะ ถ้าอยู่ในระดับโล่เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวลงไปล่าสักสามรอบแล้วกันเนาะ ก็น่าจะครองอันดับหนึ่งของโล่เพชรได้แหละ เอาพี่มีเจ้า struthiomimus level max แล้วเดี๋ยวเอาลงล่าเลยแล้วกัน เอานกหัวขวานก่อนเลย แล้วก็นี่ แล้วก็เจ้า struthiomimus อยู่ไหนอะ อยู่ไหน เอาลงไปล่าตัวมันเองเลยเนาะ อันนี้ไม่ใช่ ยังไม่เจอนะ อ่ะ นี่ไง โอเค อย่างเท่นะครับ ไปเลยมา ตัวของมันก็ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรนะ ณ ตอนนี้ แต่ยังน่าเสียดายที่มันยังไฮบริดไม่ได้เนาะ โอเคมา โอ้ เราแพ้ทางนะตัวแรก เอ๊ะ แต่ก็ชาร์จได้นะเนี่ย มา ของเขาสองแต้ม แล้ว ตีไหม สักแต้มหนึ่งนะ มาสักแต้มหนึ่งได้ไหม ไม่ตีเลย โอเค งั้นเราก็ป้องกันสักสองชาร์จหนึ่ง เขาป้องกันสองนะครับ ตอนนี้สองแต้ม แล้ว ตีไหม ไม่ตีก่อน งั้นเราก็ต้องสละชีวิตและขอชาร์จสี่ โอ้ ตอนนี้เขามีห้าแต้มแล้ว จะตีหรือเปล่าห้าแต้มนี้ ตีไหม ตีมาห้านะครับ แต้มหมด โอเค สไปโนทาซูคัสลงมาก็จัดเลย สองแต้ม แล้วก็ป้องกันได้เลยนะเนี่ย ป้องกันสาม ชาร์จสาม ไป สองแต้ม ไปนอนซะ ตัวที่สองถ้าเขาตีมาหมดเดี๋ยวสไปโนจะจัดการตีสวนไปเลยนะ มีสี่ แล้ว ตี ไหม อย่าคิดนาน โอเคตีมาสี่นะครับเขาเราแค่หนึ่งยังไม่นอน เดี๋ยวเราก็จัดเลย สี่แต้มนะแล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไป นอนซะเรียบร้อย เจ้า struthiomimus ของพี่ได้ใช้ท่าไม้ตายแน่นอน มีสี่ ตีเปล่า ตีมาให้หมดมา โอ้ยังไม่ตีนะ โอเคงั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีแค่หนึ่งพอเนาะ กลัวเขานอน ตอดตอดไปหน่อย ตอนนี้เขามีหกแล้ว มาใส่มันเลยมาหกแต้มมา ตีมาแค่สี่นะ ไม่เป็นไรเหลือสองไม่เพียงพอในการป้องกันนะครับ struthiomimus พระเอกลงสนามแล้ว ก็จัดเลยครับแปดแต้มไป แปดแต้มเข้าหก ไป กระโดดฟับจิกจิกจิก แล้วก็ก้มลงมาดู โอเคเรียบร้อย ชนะไปอย่างสวยงามได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับสำหรับเจ้า struthiomimus ลงล่าลีกล่าตัวมันเองเลยนะ สามร้อยแปดสิบเก้าคะแนนอันดับเลื่อนเป็นอันดับ สามของโลเพชรแล้วนะ ได้ของรางวัล ได้ สองขาวโอเค เยี่ยม ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู อีกสิบห้านะครับ ไปต่อกันรอบที่สองเลย ก็ เอาตัวกินพืชนะปิดท้ายเนาะ เอาเจ้า นกออนนี้ เอานกออนนี้ก่อนดีกว่าไหม แล้วก็โคมานะ แล้วก็กินพืชปิดท้ายเอาตัวไหนดี กินพืช ตัวไหนไม่ค่อยได้ใช้ เอานี่เลยแล้วกันเนาะ เจ้าอีกัวโนดอน อีกัวโนซูคัสนะครับอ่า มา ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มามา โอ้เจอป้าเล็กซี่ตัวแรก โจมตีอย่างนี้เราชาร์จได้ เดี๋ยวก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม แล้วตีไหม ตีหรือเปล่า โอ้เปลี่ยนตัวนะ เอาสเตโกเซราทอป แล้วก็ขอป้องกันก่อนเนาะ ไป ขอป้องกันหนึ่งนะครับ มีสอง สองแล้ว ตี หรือยัง ยังไม่ตีอีกนะ โอเค งั้นเราก็ขอชาร์จหมดเลย ที่เหลือโจมตีไป ไม่เข้านะครับ ติดเขาป้องกันสอง ไม่เป็นไร ตอนนี้เขามีสามแต้มจะตีแล้วหรือยังอะ ตีไหมเนี่ย ใส่มา โอ้ยังไม่ตีอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเจ้าอีกัวโนซูคัส ลงมาจัดการเขาเลย ก็ใส่ ห้าแต้มแล้วกันไป โอเค อย่างนี้ไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง อ้าว เจ้าโอนินะครับ ของเราก็มีเจ้าโอนิเหมือนกันเนาะ มีหก หกแล้ว ตีมา เท่าไหร่ มา หกมา โอ้ เปลี่ยนตัว เอาป้าเล็กซี่มา เหลือห้า แล้ว ตีมาสี่ เหลือหนึ่งนะครับ โอเค โคมาสไปนัสลงสนามมาก็ จัดเลย ไป สามแต้ม อื้อหือ ไม่ป้องกันด้วย เอาละ เจ้าโอนิลงมา ก็อยากให้เขาจัดการโคมาสไปนัสเราเลยนะ จะได้เจอกัน มีห้า ตีไหม ถ้าไม่ตีนี้โดนโคมาเลยนะ ไม่ได้โดนโอนินะ อ้าว ไม่ตี โอเค เดี๋ยวจัดเลย เจ็ดแต้ม ไม่เปลี่ยนตัวละ ไป เข้าสี่ เต็มๆ ไปนอนซะ อุตส่าห์จะให้เจอกันซะหน่อย ดันไม่ตี โอเค ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มกลายเป็น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วโลเพชร ก็ขึ้นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าพี่มาตีลีกค่อนข้างจะเร็วกว่าคนอื่นๆนะ คนอื่นๆอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวในการตีเอาได้เงินเขียว โอเค รอบต่อไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ รอบสุดท้ายของคลิปนี้ เราก็เอานก อะไรดี เอา นกเขียว ไม่เดี๋ยวนกเขียวเดี๋ยวเก็บไว้ตีแพ็คดีเอ็นเอแดงหรือเปล่า เอาเจ้านิกโต เอานิกโตเนี่ยแหละ เนาะ แล้วก็โคมาสไปนัส แล้วก็กินพืชเอาตัวไหนดี กินพืช เอานี่แล้วกันนะครับ มา มามา จะเจอ โอ้มีกินเนื้อสองตัวนะ ดูแล้วอย่างนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะ ตัวแรกเขาตีค่อนข้างจะแรง ขอป้องกันไว้ก่อน ของเขาสองแต้ม ตีมาสักแต้มหนึ่งหน่อยมา หนึ่งแต้มหน่อย หรือสองก็ดี ยังไง ตีไหม สักหน่อย จัดมา โอเค ตีมาสองนะครับ เข้าเราแค่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสองต่อเลย ของเขาสองแต้ม แล้ว โอ้รอบนี้ไม่ตีแล้วนะ เราก็ขอชาร์จเลย เขาป้องกันสอง รอบนี้เขามีสาม สามแล้ว ใส่ไหม ไม่ตีเลยเหรอ โอเคเราขอชาร์จสี่โจมตีสามไป เข้าแต้มหนึ่ง ได้ตอดนิดนึง โอเค ตอนนี้เขามีห้าแต้ม แล้ว ตีมาห้านะครับ แต้มหมด โอเค เดี๋ยวโคมาสไปนัสก็ต้องจัดเขาสองตัวเลยนะ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จัด สามแต้ม ป้องกัน สาม ชาร์จไป สามแต้ม ไป นอนซะ เรียบร้อย ตัวที่สอง ลุ้นให้เขาตีมาให้หมดนะ มีสี่ ตีมาหมดก็จะแจ่มมากเลย ยังไง ตีไหม สี่นี้ ตีมาหมดสี่นะครับ เข้าละแค่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็จัดเลย โอ้ต้อง ไปสี่แต้ม เลือดเยอะจริงๆ ไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย เจ้านิกโตนะครับ มีสี่ ตีมาเลยมา มีตัวกินพืช ชนะทางปิดท้ายไว้อยู่ ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด โอเค เดี๋ยวก็ปิดฉากเลย เอาหนามที่คอและที่หลังทิ่มเขาเลย ไปเลยครับ หกแต้ม ไป รายการป้องกัน ไปนอนซะเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปทั้งสามรอบนะครับ ขึ้นอันดับหนึ่งโล่เพชรและครองอันดับหนึ่งได้อยู่เนาะ ก็จะได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับหนึ่งโล่เพชรเหมือนเดิม รับของรางวัลแจมๆให้เหมาะสมกับอันดับหนึ่งหน่อย ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าร้อย ถือว่าดีนะ โอเค ตอนนี้ลีกล่าเจ้า struthiomimus ก็เปิดแล้วนะครับ น้องๆ ใครที่ยังไม่เคยปลดล็อกก็เชิญชวนกันลงมาล่านะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่พี่คิดว่าค่อนข้างจะเก่งนะ พลังมันสมส่วนดีใช้ได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไฮบริดไม่ได้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ